ครัว พ่อครัวคืออารมณ์ดีแท้ มื้อนี้พ่อครัวเพิ่นสิเฮ็ดลาบให้กิน เพิ่นเป็น FC บุรีรัมย์ค่ะ พ่อครัวอยู่ฝรั่งเศส
วันนี้ทำลาบเนื้อนะคะ ก็จะมีเนื้อ แล้วก็เตรียมผัก แล้วก็จะเป็นผ้าขี้ริ้วนะคะ ก็หั่นหอมแดง แล้วก็จะมีดีขมนะคะ แต่ว่าเราใช้เป็นดีขวด วันนี้พ่อบ้าน ปกติจะไม่ค่อยยอมให้ถ่ายก็ <laughs> วันนี้ยอมให้ถ่ายหน้าตานิดนึง <laughs> วันนี้แซ่บๆค่ะ มากินลาบเนื้อกัน เครื่องปรุงเราก็จะมีน้ำปลานะคะ น้ำปลา ผงชูรส ข้าวคั่วที่เราคั่วเองนะคะ แล้วก็ ปลาร้า ปลาร้านี่คือเราก็ต้มเองนะคะ เราซื้อปลาร้าเป็นตัวมา แล้วก็ทำการต้มเองนะ ก็สะอาด พริกขั่วนะคะ บ้านจะเรียกพริกป่น พริกขั่ว ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ผัก มะนาว ผักก็จะมีใบมะกรูด ตะไคร้ ผักสะระแหน่ ผักชีหอม ต้นหอมนะคะ โอ้โห มันจะเผ็ดไป <laughs> โอ้ย ใส่พริกเยอะจัง ข้าวคั่ว เมื่อกี้จะเป็นพริกป่นนะ น้ำปลา ปลาร้า พอก่อน เดี๋ยวมันเค็ม <laughs> เราทำกินกันง่ายๆนะคะ ง่ายๆ ตามสไตล์คนอยู่ต่างประเทศนะคะ เราก็มีอะไรที่ใส่ได้ เราก็เอาเท่าที่มีนะคะ อาจจะมีเครื่องไม่ครบนะคะ แต่ว่าเราก็โอเคกินได้ รสชาติประมาณนี้ บ้านเราก็ปกติแล้วเราก็ไม่ค่อยได้กินเผ็ดมากนะคะ ปกติก็บางทีก็ทำลาบให้ฝรั่งกินด้วย เพราะงั้นเขาก็จะไม่ใส่พริกป่นนะคะ พริกผง ใส่อาจจะใส่เล็กน้อยนะ อันนี้เผอิญเรากินในบ้านนะ เราก็เลยใส่พริกค่อนข้างเยอะ แต่เยอะ ก็ยังเผ็ดอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าทำไมพริกที่อยู่ต่างประเทศทำไมถึงเผ็ดนะใส่นิดเดียวก็เผ็ด อาจจะเป็นด้วยอากาศหรือเปล่าอากาศหนาวอันนี้เราคิดเองนะไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมว่าพริก เม็ด2เม็ดนี่ก็เผ็ดมากนี่เราแบ่งส่วนนี้จะเป็นของคุณพ่อบ้านนะคะคุณพ่อบ้านเขาจะกินขมนิดนึงเพราะฉะนั้นใส่ดีวัวเยอะมาก แต่สำหรับเราแล้วก็ลูกอ่ะจะไม่ชอบขมมากนะคะเพราะงั้นก็เลยจะแบ่ง จานนี้ ให้แม่บ้านกับลูกนะคะอันนี้พ่อบ้านก็กินขมๆไป เป็นครั้งแรกที่พ่อบ้าน ยอมเปิดหน้านะคะปกติแล้วไม่ค่อยอยากให้ ถ่ายคลิปสักเท่าไหร่ ถ้าใครชอบให้พ่อบ้านทำกับข้าวก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกันค่ะ ที่นี่เขาจะกินลาบเนื้อดิบนะคะก็ฝรั่งอะไรพวกนี้เขากินลาบเนื้อดิบกันหมดเลยนะคะเราก็จะเอา เข้า เวฟนิดหน่อยนะคะแต่ไม่ต้องเวฟนานนะคะก็ประมาณ1นาที เพราะว่าถ้าเวฟสุกมากในเนื้อก็จะแข็งนะคะเราเป็นคนลาวคนอีสานยังไงเราก็ต้องกินอาหารอีสานอยู่แล้วนะคะเพราะเป็นครอบครัวเล็กๆเราก็ ส่วนใหญ่เราจะกินก็คือกินข้าวนะเราจะไม่ได้กินขนมปังเราจะกินอาหารอีสานข้าวนี่ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นข้าวสวยข้าวเจ้านะคะก็จะหุงข้าวเจ้าแต่ว่าวันนี้กินลาบเราจะนึ่งข้าวเหนียว